สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมมีตั้ง 2 ชิ้น หรือจะเรียกอย่างว่าเตเต้นั่นเอง แล้วทำไมต้องพามืออย่างนี้ด้วย นั่นสิ โอเค วันนี้ผมจะทำการ React Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ 40 นั่นเอง เรียกได้ว่าตอนนี้ผมเห็นข่าวลือมันลือคือเกล้มาเต็มไปหมดเลยล่ะ คือผมอยู่ในเฟซ Skibidi Toilet อะไรพวกนี้ แล้วก็ได้เห็นรูป G-Man ตัวเบ้อเร่อเลย ซึ่งไม่รู้ว่าเป็น G-Man จริงหรือเปล่า เพราะอย่างนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าใช่เขาจริงๆไหมนะ Yeah Skibidi Toilet by DaFuq Boom เปิดฉากมาก็เป็นฉากที่สปิเกอร์แมนกับไททันอะไรนะไททันเพนซิลวูเมนเหรอ กำลังสู้กับไปพวกตัวประกอบอยู่ แล้วก็มี TV Man มาช่วยแล้ว สภาพแบบเจ็บหนักพอตัว ไฟยังลุกอยู่เลย โอ้มากันอีกเต็มเลย เหมือนมีหัวหน้าเผ่าด้วยนะโอ้จริงด้วย เราฆ่าตาแดงมาเลยอะ เอาแล้วศึกใจนี่ไงเรียกว่า Adventure Assemble ซัดกันอย่างมัน ฮ่าโดนขวานจามหน้าไปก็ช่า ยิงปืนใส่แล้วก็ปาดไปหนึ่งดอก เฮ้ยไอ้นี่เหมือนออริแมนเลย อ้าวโดนเหยียบไป ฟืบ เรียบร้อย โอ้ยพลังอะไรอ่ะอ๋อสร้างเอาดินสอมาสร้างปืนกลยิง นี่โหอย่างเท่รวมพลังโอ้ยใครจะเอาพวกเขาลงวะเนี่ย โอ้ยมีการให้ขวานด้วย เอาแล้วโอ้โหบินไปถึงที่นี่ไงนี่ไง ไม่ต้องรอเขาเข้ามาหาเปิดก่อนได้เปรียบ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อหัวหน้า โหอย่างเท่เลย โอ้ยเดี๋ยวนะจอมันจะแตกวะเนี่ย เดี๋ยวนะ cameraman มาแล้ว มาพบกับตาแดง เอ้ยเฮ้ย VS ดูเดือดดูเดือดเลือดพล่านดูเดือดพล่าน โอ้ยโดนเผาเป็นไรไหม เฮ้ยคุณจะมายอมแพ้แค่นี้ไม่ได้นะ โอเคเหลือแต่กระโหลกละไม่น่าไหว โอ้โหอย่างเท่ โอ้โห การบีบจะเป็นเศษกระป๋องเลย เอาสู้เขา Titan Cameraman ว้าว โหทุกคนสภาพแบบเหนื่อยล้ามากติดไฟกันหมด เอาแล้วอะไรเกิดอะไรขึ้น Titan Drillman กลับมาแล้ว มันต้องเรียกว่า Titan Dragon Drillman ปะ เอ้ยอย่างเท่ แต่มันดูเหมือนไม่มีสติเปล่ายังควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย เฮ้ยหวัดดี Titan Drillman เป็นไงบ้างอะ <laughs> น่าจะประมาณนี้ เอาแล้ว โอ้ยมันจะยิงเพื่อนตัวเอง เอาไงอะ กลางมาเรีย โอ้ย กันไม่อยู่ เฮ้ย TV Man จัดการเอง เดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงนี้มัน ไททันคอกแมนเหรอ โอ้มาอย่างเท่ทำอะไรเพิ่มความเร็วตัวเองแล้วพุ่งว่ะ โอ้โหยไม่ได้เห็นนานกลับมาแล้ว มัมมามี่อ่ะโอ้โหหน้าเกเรเกเร เอาแล้วศึกใหญ่ศึกใหญ่ศึกใหญ่ สู้เขาสู้เขาสู้เขาโอ้ยวันหน้าวันหน้า เราเข้าไปก็ได้กันเถอะ หรือว่ามาดิอะไรเงี้ยเหรอ เอาแล้วเอาแล้วทำอะไรอ่ะ เฮ้ย การแทรกแซงจากดอมเหรอ เอา นิ่งเลย <laughs> แค่นี้เหรอ เจ๋ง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 แล้วก็พลังมันแบบเหนือขั้นอยู่แล้วไง เยี่ยมยอด เจ๋งไปเลยลูกพี่ มันจะจบนะตรงนี้แหละบุกเข้าไป โอ้รวมพลังโอ้ยอย่างเท่อะ The Adventure Assemble เอ้ยเอาขวานไป บุกเข้าไปเลยโอ้โห ไททันกี่ตัวเนี่ย6 ตัว
Don't worry, Jimmy. After you're being launched, they won't be able to hack you unless they kill you directly. All right,
แย่แล้ว
here we go.
มันเริ่มแผนการ G-Man Apocalypse แล้ว ก็ 19.9% อีก 0.1% ไม่น่าจะหยุดทันนะ 100% แล้ว โอ้ ยอะไรเนี่ย นี่มัน G-Man G-Man เวอร์ชันตาสีฟ้าด้วย เฮ้ยด็อกเตอร์ Skibidi มา แขนขาด เอา warp หนีก่อน warp หนีก่อน โอ้ย อะไรอ่ะ เอ้าไม่ใช่พวกไททันทำลาย อย่าบอกนะว่าคือ G-Man ที่ผมเห็นในเฟซอ่ะ หนีแล้วหนีแล้วทุกคนหนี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  ไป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  ลา TV Man ต้องรีบหนีละ โอ้โห ใหญ่อะไรขนาดนี้ โอ้โห แล้วไททันจะเหลืออะไร จะอะไรไปสู้ โอ้ มานี่แล้ว อะไรมี barrier เหรออ๋อกลาง barrier พลังการ อะไรอ่ะ โอ้ นี่อะไรอ่ะ นี่คือ G-Man Apocalypse เหรอ นี่อะ G-Man เอ้าแล้วเมื่อกี้ G-Man ตัวแค่นั้นแล้วอะไรคือตัวใหญ่ๆ มันคือยานเหรอที่ G-Man อยู่อีกทีหนึ่งอะนะ โหฉากนี้ยังสวยอะแสงยังสวย G-Man โอ้โห
Headquarters. He's going for the headquarters!
มันกำลังไป
Using our own tactic against us.
เดี๋ยว G-Man เต็มเลย
Wiping out all the bases, there will be no place to retreat or receive upgrades.
มาจากไหน เออหรือมันคือร่าง โคลนเหรอ
He don't care. He's ignoring us because he knows we'll have to chase him anyway.
โอ้ น่าจะเป็น G-Man ร่างโคลนนะเพราะ
I don't know how,
ว่าตัวมันหน้าขาวๆอ่ะ
but we have to stop it.
ฉันไม่รู้จะทำยังไงแต่ต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้
Now!
โอ้ยมาแล้วอ้าวแล้วก็ตัดจบไปเงี้ย โห ตอนนี้มันอลังการจัดๆเลยอ่ะแบบ G-Man ตัวเท่าบักเอกแล้วก็แบบพวกไททันตัวแค่เนี้ยแล้วจะเอาอะไรไปหยุด G-Man อ่ะแล้วมันไม่ใช่แค่ G-Man ตัวใหญ่มันมีทั้ง G-Man Copy ตัวจิ๋วๆๆเยอะมากๆเลยเมื่อกี้ที่ฉากที่เห็นปะโอ้โหอะไรอ่ะมัน อุ้ยตอนหน้ามันแน่นอนเนี่ยคือดูแค่นี้ก็อลังการแล้วทุกคน สุดยอดสุดยอดโอ้โหของน้องเขาไปไกลของน้องเขาไปไกลจริง โอเคงั้นไว้รอติดตามภาคไทยกับผมกันนะบาย โอ้7 นาที7 นาทีเลยอ่ะ